วันนี้กับสัญญาณเตือนว่าเรากำลังดึงดูดเงิน หมายความว่าเมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์และความรู้สึก บวกขาด ในเรื่องการเงิน อย่างเช่น เวลาที่เราจะจ่ายเงินออกไป เรารู้สึกเต็มใจที่จะจ่าย เรารู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าเวลาที่จ่ายเงินออกไปนะ แป๊บเดียว เดี๋ยวเงินก็กลับเข้ามาหาเราแล้ว รู้สึก เงินหาง่ายมาก เงินลอยอยู่ในอากาศ ไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไรก็ เป็นเงินเป็นทอง นี่คือภาษาที่เราใส่ ภาษาดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เราจึงสามารถดึงดูดเงินเข้ามาหาเราได้ แต่ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกกับเงินแบบนี้ทุกคน เงินหายากมาก หาเงินมาได้เท่าไหร่ใช้แต่นี่ ถ้าเรามีความรู้สึก หรือพูด กับเงินแบบนี้ เราจะไม่สามารถดึงดูดเงินมาได้เลยทุกคน ฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ เงินหาง่ายมาก เงินลอยอยู่ในอากาศ ไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ใครๆก็พร้อมมาสนับสนุนฉัน ลูกค้าตัวแทน พร้อมจ่ายเงิน มาแบบง่ายๆสบายๆให้เราพูด คิดรู้สึกแบบนี้ ถ้าเราทำได้แบบนี้เมื่อนั้น ทุกคนเราสามารถดึงดูดเงินได้อย่างแน่นอน ด้วยรักจากใจโค้ชอุปฏิหารย์แห่งชีวิต